สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่อายทำกิน ตี๋ ดอกสะเดา ไม่อายทำกิน เผยชีวิตพ่อค้า ขายไอติมทอด พยุงธุรกิจ 17 ปี เปิดใจนักแสดงตลกตี๋ ดอกสะเดา หรือชื่อจริงบุญทอง หาญจางสิทธิ์ กับจุดเริ่มต้นการขายไอติมทอดที่บอกเลยว่าเริ่มต้นจากศูนย์กว่าจะมีวันนี้ทำเองทุกขั้นตอน ตี๋ ดอกสะเดา สัมภาษณ์กับทางข่าวสดออนไลน์ที่โซน G Grand Hall The Mall บางแค ถึงการทำธุรกิจให้พยุงมาได้ถึง 17 ปี จุดเริ่มต้นการเปิดร้านไอติมทอด ตี๋บอกว่าเริ่มต้นการทำไอติมทอด รู้สึกผมทำมาจะ 17 ปีแล้วครับ ตอนนั้นเป็นช่วงที่มีงานขายเยอะแยะมากมาย เห็นนักแสดงเขาทำอะไรขายกัน พี่ถั่วแระขายก๋วยเตี๋ยว พี่เด๋อขายลูกชิ้น เราอยากหารายได้เสริม เลยคิดว่าขายอะไรดี พอเห็นไอติมทอดก็แปลกดี มันไม่ค่อยมีตามท้องตลาด เลยทำไอติมทอดขาย ช่วงนั้นขายดีมากครับ มีแฟรนไชส์ด้วย ทำมาเรื่อยๆ ช่วงแรกลำบากมาก ต้องห่อเอง ยังไม่มีลูกน้อง กลับมาจากทำงานดึกๆดื่นๆ ต้องมานั่งห่อ ห่อไม่ดีก็กินเอง เป็นสูตรของตัวเองหรือแฟรนไชส์ ตี๋บอกว่าเราไปเจอ เรากินแล้วชอบก็เลยคิดว่าอันนี้แหละ ที่เราคิดว่าจะขาย ก็เลยขอซื้อสูตรเขา และไปเรียนกับเขา เรียนเสร็จเรามาทำเอง ตอนแรกขายธรรมดาหน้าร้านดอกไม้ครับ เมื่อก่อนมีร้านดอกไม้ พอมีงานขายแฟรนไชส์เราก็กระจายไปทำเป็นแฟรนไชส์ขาย มีคนบอกว่าเป็นตลกตกอับ ตี๋บอกว่ามีบางทีเรามาขายของ คนบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วหรอ ต้องมาขายของ มาแย่งอาชีพคนอื่น เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมดา เขาสามารถที่จะคิดได้ เพราะมันเป็นรายได้เสริม ถ้าไม่ใช่ว่าตกอับหรืออะไรหรอก คือแค่ขยัน แค่นั้นเอง ไม่อายทำกินครับ ถ้าอายทำกิน เราคงไม่มายืนทอด ยืนขายเองอย่างนี้ บางคนคิดว่าเราเป็นนักแสดง เราต้องขายเองอะไรเอง เราอยากทำและอยากขายด้วย มันเป็นความสุขสนุกกับการขายและการทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ